บัณฑิตได้เห็นเรื่องใดของพระเจ้ากินนรและพระเจ้ากินนรีเทวีแล้วพึงรู้เถิดว่าหญิงทั้งปวงย่อมไม่ยินดีในเรือนของตนในเรือนของตนก็คือในสามีนั่นแหละ ภรรยาไปเห็นบุรุษอื่นแม้เป็นคนง่อยเปรี้ยยังทิ้งเสียซึ่งสามีเช่นกับพระเจ้ากินนรแล้วไปทำกรรมอันลามกได้โอ้ ทิ้งพระเจ้าแผ่นดินเนาะมันเบื่ออยู่ตัณหามันชอบของใหม่ ชอบรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่ใหม่ๆไม่อิ่ม นะ จริงไหม ถ้าไม่จริงมันจะ ต้องวุ่นวายเดือดร้อนกันทำไม ในเมื่อ คนแต่ละคนเนี่ย ต่างก็เป็นทาสตัณหา ก็เลยอยากได้อะไรใหม่ๆนะซึ่งมันก็ไม่ได้ใหม่อะไรหรอก แต่ว่ามันเป็น สิ่งที่ตัณหาเขาต้องการที่มัน แปลกๆกันนะ ไม่เหมือนเดิมเรา กินอาหารไข่เจียว ทุกวันเนี่ยมันไม่ไหวนะ มันต้องการรสชาติเป็น อย่างอื่นบ้างอยากจะได้กิน ผัดไทยบ้างอยากจะได้กินหอยทอดบ้างอะไรไปอย่างนู้นนี่ เพราะฉะนั้นไอ้ตัณหา ก็เลยวุ่นวายอย่างนี้แหละ ใคร <coughs> นึกว่าเท่ เรามี ตัณหามากเราอยากได้ทรัพย์สมบัติมาสนองตัณหาเรามากๆเราก็เป็นคน <coughs> เหนือกว่าใครยิ่งใหญ่ มันก็เหมือนกับไอ้ยุงมดแมลงวันนั่นแหละเหมือนกัน ใส่เดือนอะไรกันเหมือนกันนั่นแหละ ทำไมอ่ะไอ้พวกเรานั้นมันก็มีตัณหาของมัน เราก็เหมือนกันกับมันนั่นแหละ พระมเหสีของพระเจ้าพระกะและพระเจ้าภาวรีผู้ทรงหมกมุ่นอยู่ในกามเกินส่วน ประพฤติอนาจารกับคนใช้ใกล้ชิดผู้ตกอยู่ในอำนาจหญิงที่ไม่ประพฤติร่วมกับชายอื่นพึงมีหรือโอ้ย อะไรดูถูกผู้หญิงขนาดนี้เลยเนาะ ก็ขนาดมีสามีเป็นพระเจ้าแผ่นดินสององค์ ยังไม่พอเลยนะ ยังไป อนาจารกับคนใช้อีก พระนางปิงคิยานีพระมเหสีที่รักของพระเจ้าพรหมทัตผู้เป็นใหญ่ในโลกทั้งปวงโอ้ ได้ประพฤติอนาจารกับคนเลี้ยงม้าผู้ใกล้ชิดผู้เป็นไปในอำนาจ พระนางปิงคิยานีผู้ใคร่ต่อกามนั้นไม่ได้แม้ทั้งสองอย่าง โอ้อะไรนี่ ก็มีเรื่องรายละเอียดอีกเยอะนะอันนี้ก็บอกแต่หัวข้อสั้นๆว่าผู้หญิง ที่ เป็นผู้ประทุษร้าย สามีมันจะเป็นคนมีนิสัยแบบนี้ บุรุษผู้ไม่ถูกผีสิงไม่ควรเชื่อหญิงทั้งหลายผู้หยาบช้าใจเบานี่ลักษณะผู้หญิงเลยนะ ใจเบา ไม่เคารพนะ อกตัญญูนี่คือ ไม่คิดจดจำความดีที่ผู้อื่นทำให้แก่ตน จำแต่ความชั่วของเขา ประทุษร้ายมิตรหมายความว่าใครเป็นมิตรเมตตา กรุณาเรามาเสียสละเกื้อกูลเราเราจะต้องประทุษร้ายกับเขา นะ การ ประทุษร้ายมิตร เป็นความ นิยมชมชอบยิ่งใหญ่ของคนชั่วทั้งหลาย ใครมันทำดีให้เราเราต้องทำชั่วตอบแทน นั่นจึงจะ เป็นคนดีหรือจึงจะสะสมกัน ถ้ามันทำดีให้เราแล้วเราไปทำดีตอบแทนนี่ เราเป็นคนเลวนะ แต่ถ้าใครทำ ดีกับเราแล้วเราทำชั่วตอบแทนฆ่ามันเลยยิ่งดีอ่ะโอ้ย สุดยอด คนอย่างนี้ อาจจะเป็นเราก็ได้ อย่าไปนึกว่าไม่เป็นนะถ้าเรายังเป็นปุถุชน เป็นได้นอกจากเราไปเป็นพระโสดาบันก็หมดไป หญิงเหล่านั้นไม่รู้จักสิ่งที่กระทำแล้ว มันมีโมหะปกปิดมันก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะ กรรมที่ทำแล้ว มันจะให้ผลอะไร สิ่งที่ควรกระทำคือบุญเนี่ยไม่รู้ คือศีลเนี่ยไม่รู้ไม่รู้จักมารดาบิดาหรือพี่น้องก็คือไม่รู้จักคุณ ของมารดาบิดา หรือของพี่ของน้องไม่มีความละอายหิริโอตตัปปะไม่มี ล่วงเสียซึ่งธรรมก็คือ ทำลาย กุศลกรรมบท10ทำอกุศลกรรมบท10ย่อมเป็นไปตามอำนาจจิตของตนคือจิตคิดอะไรกูทำตามหมดเลย นะ เรียกว่าจิตเป็นศาสดาหรือว่าจิตเป็นสรณะ จิตคิดอะไรอ่ะ เราต้องไปฆ่าไอ้คนนี้เอาฆ่ามันเลยเราต้องไปด่าคนนี้เอาด่าเลย เราต้องทำให้ไอ้คนนี้มัน เดือดร้อนเจ็บช้ำน้ำใจก็ทำไปเลยนะมันมีมากอยู่ในละครน้ำเน่า ละครน้ำเน่าคุณดูไปนั่นน่ะ คุณจะติด ไอ้นิสัยบ้าๆบอๆในตัวละครมีริษยาเป็นต้นนะ เมื่อมีอันตรายและเมื่อกิจเกิดขึ้นย่อมละทิ้งสามีแม้จะอยู่ด้วยกันมานานเป็นที่รักเป็นที่พอใจเป็นที่อนุเคราะห์แม้เสมอกับชีวิตเพราะเหตุนั้น เราจึงไม่วิสาสะคุ้นเคยกับหญิงทั้งหลายนี่ ขนาดรักกันมาเป็น 20-30 ปี 40 ปีอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังละทิ้งซะได้ โดยเฉพาะถ้าไปเจอชายใหม่นะ จริงอยู่จิตของหญิงเหมือนจิตของวานรเหมือนจิตลิง ลุ่มลุ่มดอนดอนเหมือนเงาไม้ ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ ลุ่มลุ่มดอนดอนเหมือนเงาไม้ เงาไม้มันอะไรสูงสูงต่ำต่ำเนาะ หัวใจของหญิงไหวไปไหวมาเหมือนล้อรถที่กำลังหมุน ตายแล้ว ไม่อยู่นิ่งเลยนะเมื่อใดหญิงทั้งหลายผู้มุ่งหวังเห็นทรัพย์ของบุรุษที่ควรจะถือเอาได้เมื่อนั้นก็ใช้วาจาอ่อนหวานชักนำบุรุษไปได้เหมือนชาวกัมโพชลวงมาด้วยสาหร่ายฉะนั้นอ้อมายา มายาจอมหลอกลวงเมื่อชาว กัมโพชมันหลอกมาเอาสาหร่ายมาให้กินนะ ก็เหมือนกันก็ใช้วาจาอ่อนหวานผู้หญิงเก่ง พูดจา ผู้ชายหลงเลย ปกติอาวุธของผู้หญิงนี่มีอยู่5อย่าง รูปเห็นรูปผู้ชายก็เสร็จมากองดอง ได้ยินเสียงอีกโอ้เสียงไพเราะ ได้กลิ่นอีก ได้รสนี่อะไร เขาทำกับข้าวดีๆให้กินได้สัมผัสเขามาแตะเนื้อต้องตัวหรือไปแตะเนื้อต้องตัวเขา ก็ เมื่อใดหญิงทั้งหลายผู้มุ่งหวังคือโลภนะไม่เห็นทรัพย์ของบุรุษที่ควรถือเอาได้เมื่อนั้นย่อมละทิ้งบุรุษนั้นไปเหมือนคนข้ามฟากถึงฝั่งโน้นแล้วละทิ้งแพไปฉะนั้นแล้วอยากให้ผู้หญิงมาตอมเรา มารักเรามา บริการเราไม่ยากอะ เราหาทรัพย์ให้ได้มากๆผู้หญิงก็ชอบทรัพย์ เราจะแก่ใกล้ตายยิ่งดีเลยผู้หญิงยิ่งมาหาเยอะเลยทำไม ก็จะตายแล้วทรัพย์สมบัติจะได้ เอามาให้ผู้หญิงนี่ หญิงทั้งหลายเปรียบด้วยเครื่องผูกรัดก็คือ เครื่องจองจำ กินทุกอย่างเหมือนเปลวไฟเอา เปลวไฟเอาอะไรไปใส่มันเผาหมด มีมายากล้าแข็งก็คือ ปกปิดความชั่วตัวเอง หลอกลวงให้คนเห็นว่าเรามีความดี เหมือนแม่น้ำมีกระแสเชี่ยวอันนี้ความอยากนะ ย่อมคบบุรุษได้ทั้งที่น่ารักทั้งที่ไม่น่ารักโอ้ ได้ทั้งหมดเลยเนาะเท่ากัน เหมือนเรือจอดไม่เลือกฝั่งนี้และฝั่งโน้นฉะนั้น หญิงทั้งหลายไม่ใช่ของบุรุษคนเดียวหรือสองคน ย่อมรับรองทั่วไปเหมือนร้านตลาดใครไปเข้า ซื้อของได้ทั้งนั้นไปนั่งกินอาหารได้ทั้งนั้นเหมือนกันผู้หญิงก็เหมือนกัน โอ้พูดอย่างนี้ผู้หญิง ทนไม่ไหวเลยเดี๋ยวฟ้องดีกว่านะ ฟ้องใครอ่ะฟ้องอาตมาเหรอ ฟ้องตัวเองกับตัวเองทำแล้วเขาเอามาพูดถ้าตัวเองไม่ทำเขาจะมาพูดยังไง ผู้ใดสำคัญมั่นหมายหญิงเหล่านั้นว่าของเรา ผู้ชายคนใดไปคิดว่าผู้หญิงนี่เป็นของเราก็เท่ากับดักลมด้วยตาข่าย โอ้มัน บ้าหรือเปล่าเอาตาข่ายไปดักลม แม่น้ำ แม่น้ำอะไรก็ได้ทั่วโลกเนี่ยหนทางถนนอะไรก็ได้ร้านเหล้าสภา สภาก็คือที่ประชุมของคนนะและบ่อน้ำฉันใดในหญิงในโลกก็ฉันนั้นหญิงเหล่านั้นไม่มีเขตแดน คือว่าเป็นของสาธารณะไม่มีใครจะมา ปกป้องคุ้มครองป้องกันว่านี่มันเป็นของฉันคนเดียวไม่ได้เขาเป็นของสาธารณะ แก่ ชายทั้งหลายนะ หญิงทั้งหลายเสมอด้วยไฟกินเปรียงไม่อิ่มนะ เปรียบด้วยหัวงูเห่าก็คือ มีพิษร้ายแล้วก็ มันกัดไม่เลือกอ่ะ นะงูเห่ามันจะ ดุร้ายอะนะ แล้วมันก็ พ่นพิษร้ายออกมาได้ ย่อมเลือกคบแต่บุรุษที่มีทรัพย์อ้าว บุรุษที่มี ศีลมีศรัทธามีปัญญาเขาก็ไม่เอาผู้หญิงไม่สนใจ สนใจแต่บุรุษที่มีทรัพย์เหมือนโคเลือกกินหญ้าที่ดีๆในภายนอกฉะนั้น ไฟกินเปรียงหนึ่งช้างสารหนึ่งงูเห่าหนึ่งพระราชาผู้ได้รับมูรธาภิเษกแล้วหนึ่งก็ลดน้ำแล้วพระราชาหญิงทั้งปวงหนึ่งสิ่งทั้งห้านี้นรชนพึงคบด้วยความระวังเป็นนิจโอ้ยตายแล้วนะ เพราะสิ่งทั้งห้านี้มีความแน่นอนที่รู้ได้ยากแท้ ไฟ อย่าไปคบมันนะ ไฟกินเปรียง ไฟได้เอาเปรียงไปใส่มันนะมันก็จะลุกขึ้นมา ช้างสารนี่ไม่รู้มันโกรธเมื่อไหร่ งูเห่าคุณลองไปเลี้ยงดู นะเอามาอุ้มอุ้มจับจับดู หรือคุณไปคบหาสมาคมกับพระราชา ซึ่งเขามีอำนาจมาก หรือว่าหญิงทั้งปวง คุณอาจ จะตายได้ง่ายๆนะ ห้าสิ่งนะ รู้ยากว่าเขาจะทำอะไรกับเรา หญิงที่งามเกินไปหนึ่ง โอ้ผู้หญิงชอบงามเนาะสมัยนี้ ไม่สวยไม่ได้โยม ต้องสวยเท่านั้นนะ ไอ้ที่ มันสวยนะมันสวยด้วยอะไร สวยด้วยความวิปลาสนะบ้าไปสำคัญผิดไปเอง มีอะไรบ้างที่มัน ไม่สกปรกไม่เหม็นเน่ามันไม่มีในร่างกาย หญิงที่งามเกินไปหนึ่งหญิงที่คนหมู่มากรักใคร่หนึ่งหญิงที่เหมือนมือขวาหนึ่ง มันมีความหมายลึกซึ้งนะหญิงที่เหมือนมือขวา ก็น่าจะฟ้อนรำเก่งนะมั้ง หญิงที่เป็นภรรยาคนอื่นหนึ่งหญิงที่คบหาด้วยเพราะเหตุแห่งทรัพย์หนึ่งหญิงห้าจำพวกนี้ ไม่ควรคบโอ้ยทำบุญแล้วต้องอธิษฐานเนาะ ขอให้คนทั้งหลายที่ เป็นคน ไม่ควรคบ คือเป็นคนพาลคนชั่วคนเห็นผิด เป็นต้นเมื่อ ได้พบเห็นเราแล้วขอให้คนเหล่านั้นจงรีบหลบหนีเราไปให้ไกลแสนโยชน์โกฏิโยชน์เลย เราไม่ต้องไปหนีเขาให้เขาหนีเราแต่ต้องทำบุญอธิษฐาน ไม่เช่นนั้น คนที่จะมาคบกับเราโดยที่เราก็ไม่รู้เรื่องก็คือ คนพาลทั้งหลายนั่นแหละ ได้ยินว่าในครั้งนั้นพญาแร้งชื่ออานนท์ รู้แจ้งซึ่งคาถาทั้งเบื้องต้นท่ามกลาง ทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดของพญานกกูนาละแล้วได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ในเวลานั้นว่าอ้าว พญาแร้งก็มีปัญญามากมากกว่าอาตมาอีกนะสามารถ โอ้ยกล่าวคาถาได้ยังไงเป็นธรรมะสอนลึกซึ้งเหลือเกินเป็นสัตว์เดรัจฉานแต่ทำไมรู้มากอย่างนี้ เพราะได้ฟังคำของพญา นกกุณาละนี่เอง พญาแร้งก็เลยเกิดปัญญา เราฟังแล้วทำไมไม่ค่อยเกิดปัญญาเลยเนาะ แสดงว่าเรานี่มัน เป็นคน โง่ แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองโง่เนาะ แต่ว่าพญาแร้งชื่ออานนท์เนี่ยฟังแล้วรู้เรื่องกล่าวคาถาเพิ่มมาได้เลย ว่ายังไง โอ้ไม่รู้เขาเอาความรู้มาจากไหนกันนะเนี่ยอาตมา อ่านดูแล้วเนี่ยโอ้ยคำเหล่านี้ คิดยังไม่ได้เลยไม่ต้องพูดหรอกคิดยังไม่ออกเลยแล้วฟังเขาแล้วยังไม่ สามารถจะรู้ได้เลยว่า เขารู้คำพูดแบบนี้ได้ยังไง พญาแร้งบอกว่าถ้าบุรุษจะพึงให้แผ่นดินอันเต็มด้วยทรัพย์นี้แก่หญิง ผู้เป็นที่ยอมรับนับถือไซหญิงนั้นได้ช่องก็จะพึงดูหมิ่นบุรุษนั้นไม่ยกย่องไม่กตัญญู ได้โอกาสแล้วก็เหยียบมันเลย นะ ทำร้ายมันเลยนะ เราจึงไม่ยอมตกอยู่ในอำนาจของพวกหญิงเผลอเรอโอ้หญิงเผลอเรอก็คือหญิงอย่างนี้แหละอกตัญญู คือมันไม่จำความดีที่ใครทำให้ เมื่อมีอันตรายและเมื่อกิจธุระเกิดขึ้นหญิงย่อมละทิ้งผัวหนุ่มผู้หมั่นขยันมีความประพฤติไม่หล่อแหละเป็นที่รักเป็นที่พอใจเพราะฉะนั้นเราจึงไม่ วิสาสะกับหญิงทั้งหลายโอ้อันนี้เคยเจอมาแล้วด้วย ผู้ชายก็ <coughs> เป็นหนุ่มนะ ก็เช้าก็ตื่นไปเก็บ ของเก่าเก็บขยะไปทำมาหากิน ไอ้ผู้หญิงก็มีชู้ซะ ผู้หญิงแก่กว่าด้วย โอ้ยอะไรกันนี่นะ เป็นเรื่องจริงซึ่งเขาก็มาพูดกับอาตมาผู้ชายหนุ่ม โอ้อาตมาก็ เศร้าไปกับเขาเนาะ บอกก็เลิกกันดีกว่า เราไม่ควร <coughs> เอาลูกระเบิดเวลา มาอยู่กับตัวเราไม่รู้มันจะระเบิดเมื่อไหร่ จริงๆระเบิดเวลามันยังไม่ค่อยน่ากลัวเท่ากับผู้หญิงนะ ระเบิดเวลานี่ <coughs> มันก็ระเบิดเป็นเวลาที่ตั้งไว้ แต่ผู้หญิงมันไม่รู้ระเบิดเมื่อไหร่ บางทีมันมาหลอกเรามันจะฆ่าเราแล้ว เรายังไม่รู้เลยมันหลอกทำดีให้เรา บุรุษไม่ควรวางใจว่าหญิงคนนี้ปรารถนาเราโอ้นี่จุดอ่อนของผู้ชาย แต่จริงๆก็ของทุกคนนะมันไปคิดเอาเองอะว่า คนที่รักเราคนนี้ชอบเรา คิดเอง มโนเอง ผู้หญิงก็คิดเองว่าผู้ชายนี้เขาชอบ ผู้หญิงก็คิดเอง ผู้ชายก็คิดเองผู้หญิงที่ชอบไอ้กระเทยก็เหมือนกัน คิดเอาเอง สิ่งที่ชอบเราจริงๆนะคือบุญของเรา ทำไมอ่ะเพราะมันรักเราจริงไม่ทอดทิ้งติดอยู่กับตัวเราเลยแต่เราไม่รู้เอง เพราะฉะนั้น ลำบากแล้วนะ เรามันมีไอ้ตัณหาเป็นผู้นำตัณหามันก็เลย ไปมโนเอาเองว่าหญิงคนนี้ปรารถนาเรารักเราโอ้ยเรานี่ก็เลย เที่ยวอวดตัวว่าเราเป็นคนดีเราเป็นคนหล่อเราเป็นคน เก่งเราเป็นคนรวยอะไรนี่ เพื่อจะ ให้คนเขามารักเราแล้วเราก็จะรู้สึกว่า เราเนี่ย <coughs> มีความสุขเพราะใครๆก็รักเราอยากได้เราทั้งนั้น โอ้ย <coughs> ไอ้สิ่งที่อยากได้เราที่สุดก็คือไอ้แก่เจ็บตายนะไม่ใช่ผู้หญิงหรอก <coughs> ผู้หญิงเขาได้เราไปแล้ว <coughs> ไม่ใช่ว่า <coughs> เขาจะเอาไปชื่นชมก็ได้นะ เขาเอาเราไปเป็นทาสเขาก็ได้ <coughs> เอาเราไปฆ่าตายก็ได้ไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้น บุรุษไม่ควรวางใจว่าหญิงคนนี้ปรารถนาเราไม่ควรวางใจว่าหญิงคนนี้ร้องไห้กระซิกกระซีเราเพราะว่าหญิงทั้งหลายย่อมคบ บุรุษได้ทั้งที่น่ารักทั้งที่ไม่น่ารัก เหมือนเรือจอดได้ทั้งฝั่งโน้นฝั่งนี้ฉะนั้นอ้าวตายโหง นะ เราไปคิดเอาเองนะ ว่าหญิงเขาจะดีจะซื่อสัตย์รักเราคนเดียว บุรุษไม่ควรวิสาสะกับใบไม้ลาดที่เก่า ไม่ควรวิสาสะกับมิตรเก่าที่เป็นโจร ไม่ควรวิสาสะคือคุ้นเคยกับพระราชาว่าเป็นเพื่อนของเราไม่ควรวิสาสะกับหญิงแม้จะมีลูก10 คนแล้ว บุรุษไม่ควรวิสาสะในหญิงผู้ กระทำความยินดีให้ผู้ล่วงศีลไม่มีศีลนี่ต้องระวังมากเลย ไม่สำรวมถึงแม้ภรรยาจะพึงเป็นผู้มีความรักแน่นแฟ้นก็ไม่ควรวางใจเพราะว่าหญิงทั้งหลาย เสมอกับท่าน้ำถึงจะรักเราเหลือเกินเลยนะตื่นก่อนนอนทีหลังเชื่อฟังเฝ้ารับใช้ประพฤติถูกใจเจรจาไพเราะสงเคราะห์คนข้างเคียงสามีดี ก็ไม่ควรวางใจ เพราะเหมือนกับท่าน้ำก็คือใครๆก็มาใช้ผู้หญิงได้มาใช้บริการได้ หญิงทั้งหลายพึงฆ่าชายก็ได้พึงตัดเองก็ได้พึงใช้ให้ผู้อื่นตัดก็ได้พึงตัดคอแล้วดื่มเลือดกินก็ได้โอ้ตายแล้วเป็น อะไรเนี่ยแดคูล่าหรือเปล่า หรือเป็นนางนาค อย่าพึงกระทำความสิเนหาในหญิงผู้มีความรักใคร่อันเลวทรามผู้ไม่สำรวม ผู้เปรียบเหมือนท่าน้ำโอ้ย อะไรนี่ตายแล้ว ตัดคอแล้วดื่มเลือดกินได้เหรอ โอ้ ทำไม โหดทรงพระโหดไปหน่อยมั้งเนี่ย คำเท็จของหญิงเหมือนคำจริงโอ้ แม่ ผู้หญิงพูดคำเท็จผู้ชายว่าจริงเนาะคำจริงของหญิงเหมือนคำเท็จ คำที่เขาพูดจริงเหมือนคำเท็จนี่คือมายานะมายาของหญิง หญิงทั้งหลายย่อมเลือกคบแต่ชายที่มีทรัพย์ เพราะฉะนั้นชายที่ไม่มีทรัพย์ก็ ปลอดภัยไปนะนะดังโคเลือกกินหญ้าที่ดีๆในภายนอกหญิงทั้งหลายย่อมประเล้าประโลมชาย ล่อลวงนะด้วยการเดินการจ้องดูยิ้มแย้มนุ่งผ้าหลุดหลุดลุยลุยและพูดไพเราะนี่หญิงทั้งหลายเป็นโจรโจรก็ปล้นทรัพย์นะหัวใจแข็งดุร้ายพูดหวานเป็นน้ำตาลกรวด ย่อมไม่รู้อะไรอะไรว่าเป็นเครื่องล่อลวงในมนุษย์ ตายแล้วตัวเองนะเป็นเครื่องล่อลวงยังไม่รู้ ธรรมดาหญิงในโลกเป็นคนชั่วลามกไม่มีเขตแดนกำหนัดนักและขนอง กินไม่เลือกกินผู้ชายเนาะเหมือนเปลวไฟไหม้เชื้อทุกอย่างบุรุษชื่อว่าเป็นที่รักของหญิงไม่มีโอ้ย อันนี้เป็นลึกซึ้งมากเลย บุรุษเป็นที่รักของหญิงไม่มีบุรุษนี่มันก็คิดว่าเรานี่เป็นที่รักของหญิง นะ สุดยอดมนุษย์เรามีคนรักมากนะไม่เป็นที่รักก็ไม่มี อะไรเนี่ย บุรุษ ชื่อว่าเป็นที่รักของหญิงไม่มีไม่เป็นที่รักก็ไม่มีอะยังไงแน่ รักก็ไม่รัก เกลียดก็ไม่เกลียดเอ๊ะยังไง เพราะหญิงทั้งหลายย่อมคบบุรุษได้ทั้งที่น่ารักทั้งที่ไม่น่ารัก นี่เองขอให้เป็นผู้ชายแหละคบได้หมด เหมือนเรือจอดได้ทั้งฝั่งนี้และฝั่งโน้นบุรุษ ชื่อว่าเป็นที่รักของหญิงไม่มี ไม่เป็นที่รักก็ไม่มีหญิงย่อมผูกพันชายเพราะต้องการทรัพย์เหมือนเถาวัลย์พันไม้ หญิงทั้งหลายย่อมติดตามชายถึงมีทรัพย์ หญิงทั้งหลายย่อมติดตามชายที่มีทรัพย์ถึงจะเป็นคนเลี้ยงช้างเลี้ยงม้าเลี้ยงโคคนจัณฑาลสัปเหร่ออ้าว มาดูหมิ่นกันได้ยังไงสัปเหร่อนี่จำเป็นต้องใช้นะ คุณตายแล้วไม่มีสัปเหร่อแล้วลำบาก คนเทอยากเยื่อก็ช่างเถอะรักได้หมดติดตามได้หมดหญิงทั้งหลายย่อมละทิ้งชายผู้มีตระกูลแต่ไม่มีอะไรไม่มีทรัพย์นะ ผู้เหมือนซากศพแต่ติดตามชายเช่นนั้นได้เพราะเหตุแห่งทรัพย์ชายที่เหมือนซากศพ ผู้หญิง ก็ จะตามไปถ้ามีทรัพย์โอ้ตกลงไอ้ทรัพย์นี่มันดีกว่าผู้ชายเนาะดีกว่ามนุษย์เนาะ เรา มีค่ากับว่าเรามีทรัพย์ เอ้า เราไม่ยอมเป็นคนมีค่าเพราะมีทรัพย์แต่เราจะเป็นคนมีค่า เพราะเรามีอริยทรัพย์พอจะไปได้ไหม ไม่เป็นไร ไม่ไปไม่ได้ไม่เป็นไรแต่พระพุทธเจ้าสรรเสริญนะผู้มีอริยทรัพย์ ว่าเป็น ผู้ที่ได้รับมรดกของพระองค์ เป็นธรรมทายาทและ เป็นผู้ที่มีชีวิตที่ มีประโยชน์ไม่ยากจน ไม่ใช่คนยากจนและ เป็นชีวิต <coughs> ที่เป็น ที่พึ่งของสัตว์โลกทั้งหลายได้ การแสดงธรรม เรื่องคุณาละชาดกก็ยังไม่จบแต่ก็ เห็นพอสมควรแก่เวลาก็ขอให้พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจงเป็นที่จำ เป็นที่คิดที่ระลึกถึงให้ประโยชน์สุขคืออริยทรัพย์แก่ท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายได้อุทิศ แผ่ส่วนบุญไปให้แก่เทวดาสรรพสัตว์ทั้งหลายอนุโมทนา ในส่วนบุญแห่งการฟังธรรมและแสดงธรรมนี้ขอให้ท่านทั้งหลายได้คบแต่บัณฑิตห่างไกลจากคนพาล จากปาปมิตรฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนืองนิด ได้โยนิโสมนสิการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสิ้นอาสวะกิเลสถึงพระนิพพานโดยพลันทุกท่านเถิด สัทธาทนังศีลาทนังหิริโอตาปิยังทนังสุตตาทนันจาจาโคจาปัญญาเวสัตตมังทนัง อริยทรัพย์เหล่านี้ได้แก่ทรัพย์คือศรัทธาทรัพย์คือศีลทรัพย์คือหิริความละอายชั่วทรัพย์คือโอตตัปปะความกลัวบาป ทรัพย์คือสุตตะการฟังธรรม ทรงจำธรรมพิจารณาธรรมทรัพย์คือจาคะความเสียสละและทรัพย์ คือปัญญาเป็นที่เจ็ดยัสสะเอตาตนาอัตถิอิทิยาภูติสัสวาอดาลิโทติตังอาหุอโมขันตัสชีวิตัง ทรัพย์เหล่านี้มีอยู่แก่ผู้ใดเป็นหญิงก็ตามเป็นชายก็ตามบัณฑิตกล่าวเรียกเขาผู้นั้นว่าเป็นคนไม่ยากจนชีวิตไม่ปราศจากประโยชน์ ตัสมาสัทธันจาสีลัญจาปสาดังธัมมดัสนัง อนุยุนเฉตเมธาวีสรังพุทธานาสาสนัง เพราะฉะนั้นเมื่อระลึกได้ถึงคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้าอยู่ผู้มีปัญญา ควรก่อสร้างศรัทธาศีลความเลื่อมใส และการเห็นธรรมให้เนืองเนือง อโรคยาปรมาลาภาสันตุถีปรมังทนังวิสาสาปรมายาตินิพพานังปรมังสุขัง ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่งความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นะสันติพุทธาตานายานาปิตานาปิพันธวา อันตเกนาทิปันนัสสานาทิยาติสุตานตา เอดมัทธาวสังยัตตวาปันดิโตสีลสังวุตโต นิพพานะกัมมนังมัคคัง ขิปเมวะวิโสทเย มีบุตรไว้เพื่อต้านทานก็ไม่ได้ บิดาและ ญาติก็ไม่ได้เมื่อความตายมาถึงแล้ว ญาติและพวกพ้องทั้งหลายก็ต้านทานไม่ได้ บัณฑิตรู้เนื้อความเช่นนี้แล้ว พึงสำรวมในศีลชำระทางไปสู่พระนิพพานโดยพลัน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมังขิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโดปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิติขายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติ อายุวโนสุขังพลังภวัตุสัพพมังคลังรักันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาสุขีภวันตุเต สาธุสาธุสาธุ